ร่างกายนี้หนอ ใส่หนอเข้ามา บอกว่า น่า คิด ว่าร่างกายนี้ เป็นอยู่ได้อย่างไร และทำไมไม่อยู่ให้คงที่ เป็นอยู่ได้นี่เป็น ออโตเมติกจริงๆนะ สามารถที่จะ ทำงานประสานสอดคล้องกัน จาก ส่วนแข็ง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 เป็นธาตุดิน ส่วนเหลวๆก็เป็นธาตุน้ำ ส่วนอุ่นๆก็เป็นธาตุลม ธาตุไฟ ส่วนพัดไปมาก็เป็นธาตุลม ภาษาบาลีนั้นท่านใช้คำว่าดินน้ำลมไฟ เรียงตามลำดับอย่างนั้น ทั้งภายนอกกายภายในกาย มันก็มีสิ่ง ปฏิกูลตลอด เราต้องตกแต่งให้มันสวย ถ้าไม่ตกแต่งร่างกายนี้ก็สวยไม่ได้ ถ้าปล่อยไปแล้วน่าสมเพชเวทนาเป็นอย่างยิ่ง มันส่งกลิ่นออกมา จนกระทั่งว่าเดินเฉียวไม่ได้นี่ก็มี คนบางคนไม่มี รู้สึกกลิ่นตัวเอง ใช้ผ้าผ่อนก็กลิ่นตัวติดกาย เดินไปไหนใครเฉียวก็รู้สึกเหม็นชึงเลยมี ลักษณะอย่างนี้ แปลกอีกอย่างหนึ่งมันมันทำงานอัตโนมัติมาก หัวใจก็ทำหน้าที่สูบฉีดเลือดปอดก็ทำหน้าที่หน้าที่ เรื่อง เอ่อเกี่ยวกับลม หายใจ กระเพาะอาหารก็ทำหน้าที่ย่อยอาหาร ลำไส้ก็มีหน้าที่ส่ง จากปากไปออกทวารหนักทวารเบา มันมัน อัตโนมัติมากนะ แต่ มันก็ได้ มีอายุของมัน ถึงวันหนึ่งมันหมดอายุ ร่างกายก็อยู่ไม่ได้ ก็ต้อง ถึงความมอดม้วยแล้วก็แหลกสลายหมดสิ้นไปเป็นธรรมดา พระพุทธเจ้าให้พิจารณาร่างกาย ให้เห็นว่าเป็นสิ่งปฏิกูล ต้องขัดสีฉวีวรรณตลอด ไม่งั้นก็ จะกลายเป็นปฏิกูลคือไม่สะอาด เป็นเหมือนกันทุกคน นะไม่มียกเว้นใคร พิจารณาอย่างนี้แล้ว จะได้ไม่ยึดมั่นถือมั่นในกาย ปล่อยวางได้บ้าง แต่ไม่ใช่ปล่อยวางโดยไม่ต้องอาบน้ำอาบท่านะ แต่งตัวก็ต้องแต่งเป็นธรรมดา ให้มันมีความพอดีพองามนะ สวัสดี